เนี่ย
พ่อคุยกับลูก
เขาเรียกยัง เอาแล้วข้ามมาไทยไปทำไมอ่ะ
เรียกแล้วพี่นุ้ยแล้ว
ก็เอาพ่อก่อน
ไม่ได้
พ่อก่อน
เห็นพ่อรออยู่
เรียงไปเลย ไม่เป็นไรพี่รอได้
เดี๋ยวทานหมดนะ
ฮะ
เดี๋ยวทานหมดนะ
เออ
เออเอาเอาไทยก่อนเอาไทยก่อน
อาไทยก่อนอาไทยก่อนครับ
คือ สัมภาษณ์เวลาที่เวลามาแถลงข่าวเนี่ยเปิดตัวหนังเนี่ยก็จะยืนเรียงเรียงอย่างเงี้ยมันปกติ
เออ ฮะ ฮะยังไงดีครับพ่อ
อย่างหนังเรื่องนี้มันเป็นตลก เขาเรียก action comedy ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องมี action เข้าไปผสมด้วย
อุ้ยยังไงดีฮะ
เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์อาไทย
ฮะ
เดี๋ยวตีลังกามาแล้วก็จะไม่จ่อ
โอ้โห
ตีกากลับมาเอาไม้จ่อ
ว้าย แล้วเขาตีลังกาได้ด้วยไง
โอ้โหลังกาตีตีลังกาบ่อยไหม
โอ้โหก่อนหกโมงก็ตี
ตีลังกา
ตีห้า
ว้าย
อ่าไปตีให้ดู
นะครับ
ตีบางนี้ตีบางนี้แล้วก็ถามว่ารับบทเป็นอะไรมา
แล้วไม่จ่อไม่
ไทยไทย
ใช่
จ่อ
ไอ้ไทยไอ้ไทยระวังเป้าขาดนะมึงอยู่อีกนานนะ เรื่องใหญ่เลยนะอ่าเก็บนี่
เอาแล้วเป็นเรื่องแล้วสื่อมวลชนฮะหยิบกล้องขึ้นมาฮะ
นี่
หนึ่งสองสามเฮ้ยเฮ้ย
ไป ไป
เฮ้ย
ว้าว
เป็นยังไงบ้าง
ว้าว
แสดงเป็นอะไรครับเรา
ในเรื่องนี้รับบทเป็นเฉินครับเป็นเพื่อนมานะครับ
เพื่อนมาอะไรใช่ไหมครับไปที่เราไปไป
โอ้โหเพื่อนมานะเพื่อนมานะ
เร็ว
ไปหนึ่ง
นะครับ
เร็ว
สอง
เพื่อน
ตี
สามไปไป
มาเฮ้ย
ไป
ไป เป็นไงฮะในเรื่องเหนื่อยไหม
ว้าว
เออในเรื่องไม่เหนื่อยตรงนี้เหนื่อยกว่าอีก
โอ้ตรงนี้เหนื่อยกว่าเหนื่อยกว่าในเรื่อง
ไอ้ตีไปตีไอ้
ตีเร็ว
พี่โอ้โหทำหน้าเฮ้ย
ไอ้ไอ้
ยังไงให้
ยากไหมฮะบทที่เล่น
นี่ถ้าไม่ติดว่ามีผู้หญิงนี่ผมไม่ตีนะเนี่ย
โอ้โห
ตีโชว์ผู้หญิง
โอ้โหตีอย่างนี้มึงไปเล่นไวเป้งไป โอ้โหแม่งปูดูเดือดเลย
อย่าบอกนะว่าคุณจะสู้กับอาไทยอ๋อ
ไม่ไม่สู้ครับไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
ตกใจนึกว่าอยากสู้
โอ้โหพอสี่สิบแล้วอะไรหายากฮะ
อาไทยเล่นเป็นอะไร
อาไทย
ไม่ได้ไม่ได้ให้ตีแล้ว
พอผวาไปหมดแล้วพ่อ
ผวา
พี่นุ้ยเล่นเป็นณนง
ฮะ
คืออยู่ใน